พามาดูรถสปอร์ตทรงสุดหรูดูแพงกับ Honda Civic หนึ่งจุดห้า อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ค่ะ สวยหรูทรงแต่งสวยแน่นอนเลยค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ สภาพนางฟ้าเลยทีเดียว เพราะว่าคันนี้จุดเด่นสำคัญก็คือเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่แค่เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเองค่ะ และสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ใช้งานมาแล้วแค่ สี่ ปี ถือว่ารถวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ความพรีเมียมของห้องโดยสารยังคงมีอยู่นะคะ สวยมากๆเลย ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร เราก็จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง แล้วก็ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ ภายในยังสะอาดสะอ้านนะคะ วัสดุต่างๆ เช่น เบาะหนังนะคะ คอนโซลแผงประตู อันนี้ยังสะอาดสะอ้านเลยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปนี่คือสวยงามแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ เป็นไงคะ คันนี้สวยหรูดูแพงเหมาะมาก ๆ เลยกับ Civic รุ่นนี้นะคะ Honda Civic หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาเริ่มต้นคันนี้อยู่แค่เพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนแค่เพียง หนึ่งหมื่น กว่าบาท นาน แปดสิบสี่ งวดตลอดสัญญาค่ะ อยากได้แล้วใช่ไหมคะ รถสวย ๆ ดี ๆ ประวัติชัดเจนแบบนี้ แวะมาเจอกันได้ที่หน้าโชว์รูม โตโยต้าชัวร์กรุงไทยทุกสาขาค่ะ แล้วเจอกันนะคะ